เปิดตัวแล้วหวานได้เจมมา พายรินรดา สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่ข้าม friend zone เป็นคนพิเศษของใจค่ะ กับคู่ของเจมมาและพายรินรดาค่ะ หลังจากที่เขาเปิดตัวกันไปนะคะ ก็บอกเลยว่าทำให้แฟนๆเนี่ยฟินมากๆ เพราะว่าความน่ารักของเขาทั้งคู่เนี่ยและความคล้ายๆกันของเขาทั้งคู่นะคะ เป็นอะไรที่น่ารักมากค่ะ เส้นทางรักของเขาทั้งคู่นะคะ เลื่อนจากสถานะคู่จิ้นเนี่ยมาเป็นเพื่อน แล้วก็มาเป็นคนรักค่ะ ทั้งคู่นะคะเป็นเพื่อนกันมามากกว่า 5 ปีค่ะ ประทับใจในความจิตใจดีของอีกฝ่ายทำให้อยากรู้จักกันมากขึ้น ยกให้เป็นคนพิเศษของใจ การขยับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะทำให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น และข้ามส่วนของ friend zone ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมาเป็นคนของใจเนี่ยคอย support ซึ่งกันและกัน และเจมส์นะคะยังเคยพูดถึงพายว่าเขาเป็นคนเก่งมากๆ เป็นคนถ่อมตัว เป็นคนที่จิตใจดีดูแลทุกๆคน และเจมมาเองเนี่ยเป็นคนที่ไปสารภาพรักกับเขาค่ะ และทั้งคู่นะคะก็ยอมรับว่าพอมีความพิเศษมากขึ้นเนี่ยก็มีความเขินมามากขึ้น เมื่อก่อนตอนที่เป็นเพื่อนก็อาจจะยังไม่ค่อยเขินเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เนี่ยมันเกินคำว่าเพื่อนก็จะมี moment ที่แบบเขินอะไรแบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นคนพิเศษของหัวใจเลยค่ะ แฟนๆนะคะ รวมถึงเพื่อนๆในวงการบันเทิงเนี่ยเห็นแล้วก็อดปล่อยผ่านไม่ได้ค่ะ เข้ามาแซวกันตลอดเวลาค่ะว่าตั้งแต่เปิดตัวกันเนี่ยรู้สึกว่าหวานมากๆ อะไรอะไรคู่นี้ก็มีแต่สีชมพูค่ะ ส่วนสำหรับคู่นี้นะคะ เจมมาและพายรินรดา ก็เป็นอีกหนึ่งขวัญใจสำหรับคู่จิ้น ตั้งแต่ละครตั้งแต่ผลงานกันเป็นต้นมา ล่าสุดก็ข้ามคำว่าคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงเรียบร้อยแล้ว ยังไงพวกเราก็ไปส่องความหวานของเขากันได้เลยนะคะ แอดมินจะทิ้ง IG ของเขาทั้งคู่ไว้ให้ทางด้านล่าง เพราะเขาเนี่ยถ่ายรูปคู่เมื่อไหร่แท็กกันไปแท็กกันมาบอกเลยว่า IG เป็นสีชมพูมากเลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset